สวัสดีครับท่านผู้ชมกับผมติ๊กฮีโร่เข้ากลับมารับใช้แฟนๆอีกเช่นเคยนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 3 นะครับเป็นการคำนวณเลขท้าย 2 ตัวล่างนะครับ เป็นการคำนวณของท่านอาจารย์จุกบางจาก โดยผมติ๊กฮีโร่เป็นตัวแทนนำมาเสนอให้กับแฟนๆทุกท่านนะครับ ก็ดังเช่นทุกงวดที่ผ่านมานะครับ เริ่มต้นกันที่แนวทางที่ 1 เลยนะครับในการหาปัก เลขปักหลัก 10 ล่าง 7 ตัว หลักหน่วยล่าง 7 ตัวนะครับ หลัก 10 ล่าง 7 ตัวได้แก่เลข 0 1 2 4 5 6 9 นะครับ ดับไป 3 7 8 นะครับ ส่วนหลักหน่วยนั้นเด่น 0 2 4 6 7 8 9 นะครับ ดับไป 1 3 5 นะครับ จับประกบคู่ได้ 7 7 49 นะครับ ดังเช่นทุกๆงวดที่ผ่านมานะครับ ต่อไปก็นำเลขขั้นตอนต่อไปนำเลขดับมาคัดกรองให้เหลือน้อยลงไปนะครับ สูตรแรกดับ 016 ครับ 01 ครับ 0110 นะครับ 06 ครับ 06 60 นะครับ 16 ครับ 61 ไม่มีนะครับ ต่อไป 90 ครับ 9009 นะครับ 91 ครับ 19 ไม่มี 01 ตัดไปแล้วนะครับ ต่อไป 789 ไม่มาด้วยกันนะครับ 789 คือ 78 นะครับ ไม่มีนะครับ 79 มี 97 นะครับ 89 ครับ 99 ด้วยนะครับ 77 ก็ไม่มีนะครับ ต่อไปนะครับ 905 นะ 90 95 ครับ 9559 05 ครับ มี 50 นะครับ ต่อไป 167 16 ตัดไปแล้ว 17 67 66 67 นะครับ ต่อไป 89 ตัดไปแล้ว ต่อไป 014 01 ตัดไปแล้ว 04 ครับ 40 ครับ 14 ครับ 41 ไม่มี มี 44 ตัดออกด้วยนะครับ ต่อไป 567 56 57 67 ตัดแล้วนะครับ ต่อไป 890 89 ตัดแล้ว 80 ไม่มี 90 ตัดแล้วนะครับ ต่อไป 37 ครับ 37ไม่มีนะครับ ต่อไป367 36ก็ไม่มีนะครับ37ไม่มี67ตัดไปแล้วนะครับ ต่อไป904 90ตัดแล้ว94 49 04 40ตัดแล้วนะครับ ต่อไป2 3 4 2 2 2 3ไม่มี24 24 42 34ไม่มีนะครับ ต่อไป2 3 7 8 2 3ไม่มีนะครับ27 2 2 8 3 7ไม่มี38ไม่มีนะครับ37 38ไม่มี78ไม่มีนะครับ ต่อไป8901 8901 89ตัดแล้ว80 81 18ไม่มี90ตัดไปแล้ว91ตัดไปแล้วนะครับ90 91 01ตัดหมดแล้วเหลือนะครับ คงเหลือ02ครับ07 12 12 20 26 29 46 47 48 52 54 58นะครับ62 64 68 69 92 96นะครับ5 10 15 18ชุดนะครับ สำหรับแนวทางที่1นะครับ ต่อไปสู่แนวทางที่2นะครับ แนวทางที่2ก็กำลังสูตรก็ยังไม่ผิดนะครับ ก็ นำมาใช้ต่อไปนะครับ สูตร A 1901456สูตร B นะ2 3 4 5 6 7ชน4 5 6นะ4 5 6ตัวที่ไม่ชนก็จับคู่นะต่อนี้นะครับ ต่อไปก็ เป็นขั้นตอนคัดกรองเลขดับนะครับ0 1 6 0 1ไม่มี06 16 66ต่อไป901 901ก็ไม่มีนะครับ ต่อไป789ครับ789ต่อไป905 90 95 05 ต่อไป167นะครับ16 16 17 67ต่อไป89ครับ ไม่มีครับ014ครับ4041 44นะ014ไม่มาด้วยกัน ต่อไป567ครับ55 56 57 65ต่อไป890 890ไม่มีนะครับ890ไม่มีต่อไป37 367นะครับ36 37ไม่มีนะครับ67ตัดไปแล้วนะครับต่อไป904 904 49นะ904ไม่มีนะครับต่อไป234 234นะครับ ตัดหมดแล้วต่อไป2378นะครับ2378ก็ไม่มีต่อไป8901 8901ก็ไม่มีอีกก็จะเหลือ นะครับ46 4 4 5 4 6 4 7นะครับ48 51 52 53 54 58นะครับ62 64นะครับ68 69 92 93 02 03 07 12 13ครับ เหลือแค่นี้นะครับแนวทางที่2นะครับ ต่อไปก็คือแนวทางที่2บวกแนวทางที่1นะครับ2บวก1 02ครับ มีครับ07มีครับ12 20มีครับ26 29 46ต่อไป47 48 52 54 58 62 64 68 69 92มีครับ96มีหมดทุกตัวแล้วนะตัดไม่ได้ครับ ก็เหลือ18ชุด เหมือนดังเดิมนะครับ ก็จะลอก18ชุดนี้ไว้ก่อนนะครับ1บวก2ครับ มี02 07 12 20 26นะครับ29 46 29 46 47 48 52 54นะครับ58 62 64นะครับ68 69 92 96 15 18ชุดนะครับ อันนี้เอา5ตัวมาเคลียร์ครับ5ตัวที่ยังไม่ผิดเลยก็ นำมาเสนอในงวดนี้นะครับ นั่นคือ4ตัว4ตัวยังไม่ผิดเลยนะเด่น เอา4ตัวมาวงไว้เลยนะ4ตัวคือ3 4 5 0นะครับ อันนี้4ตัวนี่เดินดีมากๆงวดที่แล้วก็เข้านะครับ ตามหน้าปกนะครับ ตามหน้าปกนะงวดที่แล้วก็เข้านะครับ หน้าปกก็คือ3450ก็คือตัวนี้3450นะครับ ก็จะมาวงไว้ที่เลข3ก่อน ปรากฏว่าเลข3ง่ายเลยครับไม่มีครับ มาดูเลข4ครับ ดูเลข4มาดูเลข5ครับ มาดูเลข5ต่อไปมาดูเลข0ก็เหลือ4ตัวนี้ยังไม่ผิดก็จะเหลือแค่นี้เอง 02 07นะ20 46 47 48 52 54แล้วก็58ครับ ส่วนมาดูอีกสูตรหนึ่งไว้ตรงนี้นะครับเด่น5ตัวนี่0 1 2 4 5 0 1 2 4 5นะครับ กับอีกสูตรหนึ่ง8 0 8 9 0 3ชน0กับ4วงไว้ซะก่อนสุดท้ายนะถ้า เด่น0กับ4ก็คือตรงนี้8 9 0 3 4ตัวนี้ก็ ไม่ได้ตัดออกนะ ตัวไม่เน้นนะครับ8 9 0 3 4 8 9 0 3 4นะครับ ก็จะเหลือแค่นี้ตัวเน้นๆนะครับเน้นๆก็คือ02 07 20 46 47 48แล้วก็54นะครับ มี1 2 3 4 5 6 7ชุด7ชุดเด่น ไปซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้นะครับบังคับหลักเอาไว้แล้วถ้าออกก็ออกตรงกลับไว้บ้างก็ดีนะครับส่วนใหญ่ตรงนะครับ พอบังคับหลักมาแล้วนะครับ งวด16 สิงหานะครับ68 0345เนี่ย03450ยังไม่ผิดนะครับก็เหลือ450 450นะครับ สองสูตรนี้5ตัวชน0กับ4ครับเพราะฉะนั้นเลข0กับเลข4ตัวเน้นนะครับตัวนั้นตัวรองนะไม่ได้ตัดทิ้งนะครับผม EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากท่านชื่นชอบก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมด้วย ช่วยกดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อให้ท่านรับรู้ข้อมูลไปอย่างรวดเร็ว ทันต่อเวลานะครับเพราะบางงวดอาจจะมาล่าช้านะครับแต่ก็ว่า ต้องมา ทำหน้าที่อย่างแน่นอนนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีเงินแสนเงินล้านครับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับผม